สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ลาบปลาดุกยั่วๆเช่นเคยครับพี่น้องเนาะนะครับขั้นตอนของการย่างของการสับนี่ผมจะบ่ได้ถ่ายนะฮะขั้นตอนคั่วเอาเลยนะครับพอสับแล้วก็นำมาคั่วนะครับนำมาคั่วอีกรอบหนึ่งคั่วให้สุกนะฮะนะครับคั่วสุกแล้วเฮาก็สินำไปปรุงนะครับโดยการใส่พริกป่นครับพี่น้องมื้อนี้ขั้นตอนงงๆนะฮะพอดีเพิ่งตื่นนอน <laughs> ชูรสครับพี่น้องผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้ำปลาลงไปข้าวคั่วลงไปครับพี่น้องนะครับตามแบบฉบับฉบับลาบเลยนะฮะใส่ข้าวคั่วมักข้นๆก็ใส่หลายจักหน่อยหอมๆพี่น้องครับหอมพริกหอมข้าวคั่วเนาะนะครับใส่บักนาวใส่บักนาวตามจริงเนาะใส่หอมขั้นตอนนี้แต่ผมลืมนะฮะ <laughs> นะครับหอมแดงหอมแดงนะครับแต่ว่าก็ใส่ขั้นตอนหลังจากนี้อยู่ดอกว่านะครับคนให้เข้ากันจักหน่อยพอคนเข้ากันแล้วก็สิใส่ผักพี่น้องครับต้นหอมผักชีที่ซอยไว้นะครับใส่บักพริกหน่อยเพราะว่าท้องบ่ค่อยดีครับนะฮะแสบท้องช่วงนี้กินพริกหลายบ่ได้นะฮะนะครับก็เลยสิออกจืดๆบ่เป็นตาแซ่บปานใดอ่านี่ฮะหอมแดงซอยใส่ลงไปนะครับหอมๆพี่น้องครับลาบปลาดุกแซ่บๆยั่วๆผมเชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วน้ำลายสอว่าซั่น <laughs> มาพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับ